สบายดีทานผู้สมยินดีต้อนรับทานผู้สมเขาสูุซองไก่วอลวงไก่สาวล่วา,ลาคลิปนี้ไก่จะมาแนะนําต้นกระบองเผ็ดโลวีเบียซึ่งว่าเป็นกระบองเผ็รทีว่าให้ดอกงามลายทานผู้สมเนาะโลวีเบียนี้มีหลากหลายสีเนาะบ่ว่าจะเป็นสีเหลืองทีห้าถ่ายอยู่นี้เนาะแต่วันนี้มันบ่ท่านในบ้านขาดัดในทานผู้สมเนาะ,ะมีสีเหลืองเนาะสีบัว สีขาวเนาะสีสมสีแดงแล,และหลายสีทานผุชมที่ว่าเป็นสีของต้นโลวีเบียเนาะหลากหลายสีเนาะห้ดอกงามทานหัวทานผุชมเนาะที่ปลูกต้นกระบองเพรเตะดอกบกเคยเป็นจักเถือ่อเนาะแนะนาดอกโลวีเบียเนาะโลวีเบียนี้เนาะจะบานอยู่ในฤดูฝนและ ลราดูเขาะเนาะถาว่าทำผู้ส้มสนใจเนาะอยากาปลูกต้นกระบองเพชรในน้นนำโลวิเบียด้วยทำผู้สมเนาะโลวิเบียนี่คล้ายๆคือกันกับอีซีนอฟเนาะเพราะว่าสา,ายพันธุ์ก็คล้ายๆกันทำผู้สมเนาะน้ำของมันก็บยาไข่ไข่กันอีกเนาะเพราะว่าอีซีนอฟนี่เนาะอีซีนอฟมันจะ น้ำของมันจะบ่บ่ยาวเนาะแต่ว่าอ no, ่าโลวีเบียนี่เนาะยาวขึ้นมาหน่อยนึงเนาะแต่ว่าน้ําแข็งเด้ท่านผู้ชมเนาะน้ําแข็งหลายสําหรับอีซินอปกับน้ําแข็งคือกันเนาะโลวีเบียก็น้ําแข็งเนาะแต่ว่าน้ําจะทีๆแล้วก็หลายส่วนว่าวิธีกะเนาะหรือว่าวิธีปลูกท่านผู้ชมเนาะเฮาจะปลูกอ่าโดยการเอาหน่อของมันเนาะไปเพาะซ้ําก็ได้หรือว่าเฮาสิ เอา a l i t ของมันไปก n e s ใส่ต้นตัวอื่นเนาะแล้วเฮ็ดให้ o t us w i s h i n ัน h e phrase 男 c o m p a อ a t i v e ed features ว h a t we see the ้ a s n t e f f ้ c t i v e in the communication session. This น s also ่าเ้อ ARA s ของ cat k น v u r e d 0 a i ต้นเนี่ยบ่เป็นธรรมชาติเนาะเพราะว่าเฮาได้ต่อต่อใส่ต่อดิต่อที่เฮาจะต่อก็แม่นเป็นต่อวู้หรือว่าต่อผสมเนาะหรือว่าอันแก้วมังกรก็ได้ท่านผมเนาะเฮาสามารถเอานอของกระบองเพชรต้นกระบองเพชรนี่เนาะไปต่อใส่ต่อเนาะต่อที่ไก่เว้ามาหันมันก็จะติดแล้วก็ใหญ่ไว้ด้ทาผมเนาะใหญ่ไว้แต่ว่า มันอ่าสิบล่ามเนาะแต่ว่ามันไฮดอกเนาะไฮดอกไว้ก็เลยว่าเอามากราบดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าว่าห้าวทาเป็นดอกเนาะด้วยด้วยการที่ว่าห้าบลกราบนี้มันก็จะโดนเนยจังน่อยเนาะแต่ว่าต้นนี้ก็สามารถันไฮดอกไฮดอกร้ายในในปีหนึ่งทางผสมถ้าหากว่านำหรือว่าแสงแดดเพียงพอเนาะโดยเฉพาะ การบำรุงบำรุงรักษาเซวการใส่ปุ๋ยเนาะการใส่ปุ๋ยก็สําคัญในท่านผสมเนาะต้นก็บ่ใหญ่ปานไดทานผสมหักแต่ว่าดอกของเพิ่นใหญ่แฮงเนาะดอกใหญ่แต่นี่มันบ่ทันได้บ้านเต็มทีทานผสมมันก็เลยว่าอันบ่ใหญ่ปานดเนาะแต่ในความจริงแล้วดอกดอกใหญ่อย่าคล้ายๆคืออันอีซีนอซเนาะเพราะว่าตัวนี้มันก็อยากายพันธุ์เดียวนะต่างแต่ว่าเพิ่นแยกออกมาเนาะ แนีแกซ้ายพันธุ์อกตัวนี้เนาะมันก็นเลยอยากายๆกันเนาะสำหรับดอกเป็นดอกที่บ้านตลอดปีเนาะดอกนี้จะอยู่ได้ประมาณหนึ 1, น่งมือนเนาะหนึ่งมือก็จะเหี่ยวเนะาะคือกันกับอีซีนอ็อปอีซีน็อปกับประมาณหนึ่งมือกันเนะาะดี๋ยวก็จะเหี่ยวแต่ว่าดอกนี้กลิ่นอหอมหอมลายทันผสมเนาะส่วนโตที่ไกลเอามากราบนี้เนาะมันจะมีหนอ ออกมาเนาะแต่นีเ <Columbus> ้าสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้ทำผสมเนาะถ้าหากว่าห้าต่อการอยากขยายพันธุ์เนาะแต่วานี้ห้าป้าให้มันใหญ่ก่อนถ้าหากว่ามันใหญ่แล้วเนาะห้ากระสีเอาไปขยายพันธุ์เนาะสีเอาไปกราบหรือว่าสีเอาไปปลูกเนาะโลหะแล้วก็เอาไปปลูกกระดาษเชื่อกันทำผสมเนาะสำหรับโรวีเบียเนาะเป็นดอกที่ว่าปลูกง่ายท่างใจมันกระสีเป็นสีสีดำได้ทำผสมเนาะ สำหรับโลวีเบียดอกสีเหลืองนี่เหลืองสดเลยเนาะบ่มีหยังพนถ้าเบิง่งตัวจริงแฮงงามคักท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่นี้เฮาถ่า,ายอยู่ในกอนมันอาจสิบ่เหลืองคักปนนานไดเนาะแต่ใน,นควเป็นจริงแล้วสีเหลืองเหลืองแท้เหลืองว่างามเนาะจุดเด่นเลยมักแงเนาะดอกอ่าโลวีเบียสีเหลืองเนาะสหรับสีสม้มแม่เฮาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิง่งเลยเนาะดอกสีสม้มเนาะกคล้ายๆกันท่านผู้ชมแต่ว่าดอกสีสมนี จะเป็นดูเนาะสำหรับสวนเขาเองนี่แมน,นดอกซีสมนี่เป็นดูรายกลงเนาะในในปีหนึ่งอ,อยู่ที่ประมาณ3ามหสีเถื่อเนาะสำหรับดวีเบียสซีสมเนาะแต่สีเหลืองนี่ก็เป็นคือการทำส้มเนาะต้นกระบองเพชรนี้เนาะต้องการนำ้ำแดดเนาะแล้กกับพุนในการใส่ปุ่นนี้จะใส่อยู่ สามเดือนต่อครั้งหรือว่าสี่เดือนหรือว่าหาเดือนเนาะตามอายุปุ๋ยเนาะปุ๋ยที่เห้จะใส่หมักใส่ายที่สุดเนาะก็คือออสโมโคสเนาะเป็นปุ๋ยที่ว่าละลายสะเนาะสามเดือนเนาะละลายในรเยะเวลาสามเดือนเห้สามารถไปสือได้ตามท้องตลาดถ้าหากว่าอยากได้ต้นกระบองเพชรทีง่าเนาะบ้านตลอดปีเห้สามารถไปสือปุ๋ยมาบำรุงเนาะท่านผู้มเนาะ ເຮົາຈະບໍ່ໃສ່ລາຍທ່ານຜູ້ຊົມຖ້າໃສ່ລາຍອ່າກະມັນກະຊິເປື້ຍເນາະມັນກະຊິບໍ່ອ່າບໍ່ເກີນລະກເຮັດໃຫ້มันນົາດນານส่วนປະສົງຂອງການູກຫກາີພຮົາອັດຄິໃທານຜູ້ມງນາະລົງປເບິ່ງກໄດທານຜູມດວຮາແペລິງຫ້ກໄດນາສ ดินที่เห่าจะเอามาปลูกเนาะต้นกระวองเพชรมีสูตรเดียวเนาะที่เห่า,อ,าอัดขิปลงเนาะแต่ว่าเห่ากับสามารถใส่หล,ลายอันเนาะถ้าหากว่ามีอยู่ไก่บ้านเฮ่อนั่าถ้าเหาบว่ามีตามทีขิปเห่าลงหั่นเนาะเห่าก็สามารถพันเปลี่ยนเนาะเหชรไฮต้นกระวองเพชรของเห่านี่ญงงามแล้วก็ให้ดอกไว้เนะ ในการซื้อโลวีเวียท่านผู้ชมเนาะไก่ขอแนะนําเนาะเวลาท่านผู้ชมซื้อเนาะให้เลือกซื้อตอนที่เป็นดอกเนาะพอเฮาจะรูว่าต้นนี้สีใดเนาะดอกเป็นแนวใดเนาะเฮาสามารถเขียนเนาะเขียนเป็นรายซือแล้วติดไว้เนาะติดไว้ในในต้นของมันหรือว่าในในกระถางก็ได้หรือว่าในโโดอกไม้นะท่านผู้ชมเนาะเขียนติดไว้เด้อท่านผู้ชมเนาะ ຖ້າຫາກວ່າເຮົາບໍ່ຂຽນອ່າຄັນເຮົາຈື່ກໍເປັນການດີເນາະແຕ່ສ່ວນຫຼາຍຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍຕົ້ນເຮົາອາດຊິບໍ່ຈື່ເນາວ່າຕົນນີປສີຍັງນຮາສາດຂນໄນາານົມເືກັນລືມຂອງເຮົາຕົ້ນໄມ້ຊະນິດນີ້ທ່ານມຫາຊືດງາຍນສາັສີທີວ່າສີພືປັນສີພືມທີວ່າອີບົີເຫືອງນີຂາວນຕຖາວ່າ มีการผสมพันธุ์กันเนาทนผชมเนาก็คือจะเอาดอกสีเหลืองกับสีแดงมาใสา่มาผสมพันธุ์กันแล้วต้นออกมาดอกของมันสิเป็นสีหยางเนาะตัวน,นั้นเนาทนผชมเนาะตัวที่เขาผสมแล้วมันจะสื่อยากแล้วกับพ้งเนาะแต่ถา้าหากว่าเหา,ามีต้นที่ว่า สมบูรณ์แล้วเนาะก็คือแต่ละสีของมันเนาะออกดอกพร้อมกันเขาจะมาผสมพันธุ์กันเนาะเพื่อให้ได้ต้นไม้ที่สมบูรณ์เนาะแดอกก็งามเนาะขั้นสมุติว่าเขาผสมพันธุ์เองเนาะทำผสมเขาสามารถตั้งสื่อให้ได้ระหว่างโลวีเบียเนาะโดยที่ว่าเขาขยายพันธุ์เนาะแต่มันต้องใช้เวลาทำผสมเนาะโมเมนต์ว่าสีผสมพันธุ์แล้วแล้วสิทธิ สิได้ตามความต้องการของเฮาเนาะเฮาต้อง,องใสระยะเวลาหลายเนาะเพื่อจะได้ดอกที่สมบูรณ์นี่คือโลวีเบียที่เฮามาแนะนำให้ท่านผู้ชมเนาะถ้าหากว่าอยากซื้อไปปลูกเนาะก็สามารถซื้อได้ตามท้องตลาดเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเฮาก็ซื้อมาปลูกคือกันเนาะแล้วก็ขยายพันธุ์ขายท่านผู้ชมเนาะหาดอกของมันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าหากว่าเป็นายจะเป็นจุ่มเนาะเป็นจุ่มเดียวแลกักการง่ามไรทานพุซโมเนาะแต่วันนี้มันเป็นดอกเดียวไก่ก็เลยอาทายให้ทานพุซโซเบิง้งเนาะว่าโล,โลวิโลวิเบียเนะาะสีเหลืองเป็นแนวใดมีหูพางลักษณะแนวใดก็คือตามทีไก่ทายให้เบิ้งเลนงน่นั่นทานพุซโซเนาะกีบเพราะมันจะงา่ามายเนาะอยากขายคือกันกับอีซีนอฟซิดเนาะจะมีอยู่สามสันสามสามสันนั่น,าน,นทานพุซโมเนาะ สันที่หนึ่งจะจะน้อยกว่าน้อยอยู่ั้างในสันที่สองใหญ่กว่าสันที่หนึ่งและสันที่สามจะใหญ่กว่าสันที่สองและสันที่หนึ่งนี่คือลักษณะข้องดอกของขาสาลีไปซื้อมาปลูกได้ทำสม้มเนาะถากว่าทำผู้ส้มทีว่าปลูกเล้วโบเป็นดอกเนาะสำหรับต้นกระบองเพชรในนํำต้นนี้เลยทำส้มเนาะโลวิเบียเนาะซีได้กระได้ทำส้มแต่ว่า มันออกดอกตลอดเนาะกินของมันก็หอมหอมเนาะเอามากลายเนาะสำหรับสีเหลืองสีเหลืองสดเนาะแต่นี้ดอกมันบานก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะใจกลางของมันก็สิเป็นสีดำดำแต่ว่ามีเกสรของมันเนาะเป็นสีเหลืองอ่อนๆเนาะก้มกลืนกับดอกของมันเลยท่านผู้ชมงามแห้งเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงเสนีเนาะท่านผู้ชม ขอบใจหลายๆสำหรับการติดตามถ้าหากว่ามากคลิปนี้เนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญท่านผู้ชมอย่าลืมกดหมากระดิ่งเนาะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆขอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย